คนหัวคุยครับผม หัวครัวหัวครัว วันนี้ขอเป็นเทปไวๆกันเลยเพราะว่าช่วงนี้เดินทางบ่อยนะครับผมเหนื่อยชิบหายเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายทำรายการด้วย ก็เป็นว่าเราทำอาหารง่ายๆ ไทยๆมาเยอะแล้ว เอาอาหารง่ายๆ เก๋ๆ เอาไว้หลอกสาวบ้างแล้วกันนะครับ วันนี้จะเป็น roast duck มันบด แล้วก็ flower salad ไอ้เหี้ยแม่งฟังดูหรูไหมสรุปคือมึงแปลไม่ออกใช่ไหม yes เป็ดครับผม เย็ดเป็ดเลยนะครับนี่ก็เป็นอกเป็ดนะครับ อบน้ำผึ้งมีมันบดแล้วก็เป็นสลัดที่มีดอกไม้หน่อยหนึ่งอกเป็ดเนี่ยแน่นอนไขมันมันเยอะมาก แต่ว่าในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณลอกหนังมาปั๊บเนี่ยเนื้อมันดีเลยดูดิหนึ่งร้อยกรัมนะครับให้พลังงาน เก้าสิบสอง แคลอรี่ แล้วก็เป็น fat อยู่ที่แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือน้อยเหี้ยๆน้อยเหี้ยๆอย่างแรกเลยครับสไลด์หนังและไขมันมันก็จะแตกตัวมาง่ายขึ้นด้วย ตอนทำปุ๊บเราก็สามารถได้เทน้ำมันออกมาได้ง่าย ตั้งกระทะให้ร้อนไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเพราะน้ำมันจากหนังเป็ดเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะเดรนน้ำมันจากหนังเป็ดออก เรากด หนังเป็ดด้านที่เป็นหนังลงมาก่อน แล้วเดี๋ยวรอน้ำมันรอดูนะเดี๋ยวน้ำมันของมันเนี่ยจะเริ่มกระจายละลายออกมาละลายละลายละลายออกมา สวยงามมาก เดรนน้ำมันทิ้งกลับด้านสิ่งที่สำคัญคือเราต้องให้เป็ดเนี่ยเนื้อมันเป็นสีชมพูข้างในอย่าให้มันแห้งเกินไประหว่างรอเป็ดสุกนะครับเตรียมมันบดครับ หลายคนไม่ทราบนะครับกลัวมัน คือคำว่ามันเนี่ยมันจะฟังดูน่ากลัวอยู่แล้วนะ ไม่กล้าแดกมันเพราะว่ามันมันแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดีมาก นักเพาะกายหลายคนนะครับเลือกที่จะกิน มันฝรั่งแทนที่จะกินขนมปังหรืออะไรอื่นเพราะฉะนั้นข้าวไม่ต้องเอาขนมปังไม่ต้องเอา เอามันครับผม อกเป็ดเนี่ยแบบไร้หนังอย่างที่เราเห็นเนี่ยดีมาก หนึ่งร้อยกรัมให้เก้าสิบสองแคลอรี่มึงลองดูแบบมีหนังก่อน เย็ดแม่พองตาย ร้อยกรัมให้สามร้อยแคลอรี่ดูไขมัน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าไปแตะมัน แต่สำหรับใครที่อยากจะแดกก็เอาไปแบบ ผัดข้าวผัดอะไรได้ก็เป็นน้ำมันธรรมชาตินะซึ่งพี่ว่าเดี๋ยวมันดีกว่าพวกน้ำมันพืชเยอะ นี่คือน้ำผึ้งทางธรรมชาตินะครับที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะฮะ นิดหนึ่ง มันจะเริ่มคาราเมล แล้วกลับด้าน โอ้โหเป็นไงล่ะไงล่ะ อ่า เป็ด เอาส้อมบี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สำหรับพี่พี่ชอบ ให้ตัว มันเนี่ยมันมีความ เนียนชุ่มชื่นมากขึ้นนะครับ พี่ไม่ชอบให้มันแบบว่าแห้ง พี่ก็จะใส่นม ซึ่งนี่ก็เป็น นมพองนะครับผม พองมันเนยครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ไม่ใช่ไม่ใช่นมพองตายนะครับผม พองมันเนย ก็บี้เข้าไป เกลือดีๆใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นมันเฟลนะครับผม ออกมาเร็วไปนิดนึง แต่ก็เป็นก้อนใหญ่ๆก็ได้ potato chunk เป็น potato chunk หรือไม่ก็ potato chunk แม่งละ อืม โอเคโอเค ฝรั่งก็ใส่เนย เราใส่นมพอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ด้วย floral salad นะครับ บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีดอกไม้ที่กินได้เยอะนะครับ แล้วก็แน่นอนสลัดเราก็นับอยู่แล้วนะครับ ศูนย์แคลอรี่ รอดไม่รอดอยู่ที่เป็ดนี่แหละ เพราะว่าเนี่ยน้ำมันทั้งหมด เราทิ้งไว้ตรงนี้แล้ว
Oh my gosh!
ขึ้นอยู่กับสีชมพูของในเป็ด กูจะรอดไหม เชฟภูมิกูจะรอดไหม ทำไมวะ เอ้ย ชมพูข้างใน จูซี่ นุ่มๆ ไม่ดิบเกินไป โอ้ยร้อน โอ้ร้อน ทีนี้เวลาเรากินเราก็ โอ้ร้อน
Time to say goodbye. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partir.
เป็ดนี้นะครับ อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราก็ตีตีกลมๆเลยก็ได้ว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับผม มันฝรั่งต้มนะครับ หนึ่งร้อย กรัมให้ เจ็ดสิบเจ็ด แคลอรี่นะครับ ตรงนี้เราจะมีสัก สองร้อย กรัม จานนี้รวมๆแล้วเนี่ยพี่ว่าอยู่ที่ประมาณ สามร้อย แคลอรี่ ถ้าเกิดว่าไม่กินหนังเป็ดนะครับ ถ้าทานหนังเป็ดเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็น แปดแสน แคลอรี่แดกเลยครับ เป็ดก่อน หนังมันออกง่ายนะครับ ลอกอย่างนี้ได้เลย ชวบ ชอบ จูซี่มาก อร่อย อร่อยมาก มัน มันนี่อย่าลืมใส่เกลือ ใส่เกลือจะช่วยดึงรสชาติ ให้สมดุล แล้วก็นมเนี่ย ช่วยให้ไม่แห้งนะครับ อร่อยดี ง่ายๆ healthy ดูไฮโซ รับประกันได้ ทำให้สาวแดกนะ อีนั่นมีเสียตัวแน่นอน ลองดู แน่นอนครับ ทุกเมนูที่เราทำผ่านทางรายการคนหัวครัวเนี่ย เป็นสไตล์การทำอาหารของดีเจภูมิเมนูอยู่แล้ว ที่อยากทำก็ลองซื้อแดกกันบ้าง อุดหนุนกันบ้าง ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ไม่มีที่อะไรแล้ว คอมเมนต์มาเยอะๆ ชอบอ่าน ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แต่อ่านทุกอัน แล้วเจอกันใหม่